ตลาดนี้มีอะไรขายคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ ลูกใหญ่ๆ มะเขือเทศมีหลากหลายชนิดมากเลยนะคะเพื่อน ว่าเป็นลูกขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ สีสันค่อนข้างน่ากินเลยทีเดียว นี้จะมีรสหวานค่ะ รสชาติก็จะบางลูกก็จะเป็นเปรี้ยวอมหวาน ค่อนข้างจะอร่อย มีทุกอย่างให้เลือกสรรค่ะเพื่อนๆ ตลาดนี้ค่อนข้างจะเป็นตลาดของผักผลไม้ค่อนข้างเยอะ มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกอะโวคาโด อะโวคาโดก็จะมีลูกเล็ก ลูกขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ นี่ที่เห็นเป็นขนาดกลางนะคะ ก็จะเป็นลูกที่กำลังเขียวอยู่ มีเขียวบ้าง มีสุกบ้าง ถ้าสุกมากๆด้านในมันจะเป็นสีดำ มันก็จะกินไม่ได้ ก็จะซื้อมาตอนที่ลูกกำลังเขียวอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งนี่เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศก็จะรสชาติกลางๆนะคะ อันนี้ ใส่พวกซุป ใส่พวกส้มตำก็ได้ มีตะกร้า มีทั้งขยะ มีทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนกำลังเดินหามะม่วงอยู่นะคะ มะม่วงไม่มี ที่เห็นอยู่นี้เป็นแคนตาลูปนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะใส่กล่องไว้ ในลักษณะนี้มาจัดไว้นะคะ เพื่อให้หยิบง่าย เพื่อให้สะดวกต่อผู้ที่มาซื้อของนี่เป็นเมลอนนะคะ เมลอนก็จะมีความกรอบมากกว่าแคนตาลูป ดูแอปเปิลเงาเลยทีเดียวนะคะเพื่อน แอปเปิลมีหลากหลายชนิดมาก ไม่รู้จะกินพันธุ์ไหนบ้างนะคะเดินไปเรื่อยๆค่ะ กำลังมองหามะม่วงอยู่ว่าจะมีมะม่วงกินไหม ไม่มีมะม่วงก็ส้มแทนนะคะ ส้มก็จะมีหลากหลายชนิดเหมือนกันตั้งแต่เล็ก เล็กมากเล็กน้อย กลาง ใหญ่มาก ใหญ่ ระดับปกตินี่เป็นส้มนะคะ ไม่ใช่ส้มโอ นี่เป็นลูกแพรค่ะ แพรมีหลากหลายชนิดค่ะเพื่อนๆ แพรนี้จะมีรสค่อนข้างหวาน ถ้ากินเขียวๆแบบนี้ก็จะมีรสจืด นี่ก็จะรสจืดๆนะคะ อร่อย นี่หวานเลยทีเดียวค่ะ ฉ่ำน้ำนะคะ อันนี้ก็กินตอนเขียวๆก็จะรสจืด จะกินอันไหนก็อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ